อ่าช่วงนี้ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วครับภาพ ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าใช้มือถือถ่าย ก็ งานเร่งงานเยอะครับ นี่ครับพบกับ ระบบเสียง ของทีมงานภาพยนตร์นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดขอนแก่นครับเฮ้ยจังหวัดอุดรนะ นะครับ ไมมินออโต้คาร์ นะครับพาดูนะฮะวันนี้เราติดตั้งคอร์สดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเราพาดูว่าทีมงาน ภาพยนตร์เนี่ยมีของเจ๋งๆอะไร บ้างนะครับ นี่เลยอันนี้เราติดตั้งคอร์สนะฮะ ติดตั้ง สองตัวเลยครับคนละชุดกันนะครับดูนะฮะ แต่ละอย่างเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เรามีวันนี้นะครับ ผมว่า สาวกทับของแท้เลยครับนี่เป็นเป็น เป็นชุดเครื่องเสียงภาพยนตร์นะครับ นี่ฮะ อันนี้เรามาช่วยทำระบบนะครับ โอ้โห อ่าชุดนี้ เบสยี่สิบเอ็ดนะครับ ชุดนี้ไม่ได้รับงานนะครับทำใจรักเฉยๆครับ นี่นะครับ นี่เสียงกลาง โอ้โห โอเคครับน่าจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเวทีกลางก็อยู่นู่นนะ เดี๋ยวเราจะมาทำระบบกันนะครับ โหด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  ฮะ เออโอ้ ก็ สะเทือนเลยครับสะเทือนเลย มันกวน ตั้งตั้ง ไม่มาตั้งนี่ เดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนหาย ไม่เนี่ย ครับแป๊บนึง